สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันดูดวงคนทั้ง 7 วันประจำวันอังคารที่ 14 ตุลาคม 2568 ค่ะคำพยากรณ์เป็นการอ่านแบบโดยรวมเราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้นะคะ ID Line ขึ้นหน้าจอให้แล้วค่ะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่คนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะ The Empress เนาะไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่เจ้าชะตาบ่งบอกในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์นะคะ อาหารของกินสิ่งต่างๆ และ The Empress เนี่ยเป็นไพ่ของคำว่าความใจดี ความมีน้ำใจ มักจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคนรอบข้างด้วยนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะบ่งบอกในเรื่องของคำว่าความมั่นคงด้วยนะ ความมั่นคงความมีอำนาจนะคะ การได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างนะคะ การงานมีความโดดเด่นนะคะยิ่งงานที่เกี่ยวข้องกับการพูด การเจรจางานติดต่องานสื่อสารนะคะ ก็เรียกว่าค่อนข้างจะโดดเด่นเลยทีเดียว วันนี้บางคนอาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของงาน หรืออาจจะมีในเรื่องของการเซ็นสัญญาข้อตกลงสิ่งต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับงานเข้ามา เรียกว่าการงานนี่ ค่อนข้างจะ เรียกว่ามีมุมมอง มีแนวทางนะคะ มีช่องทาง มีโอกาส มีการขยับขยายกิจการนะคะ หรือว่ามีการขยับขยายธุรกิจสิ่งต่างๆ เข้ามา บางคนอาจจะมีช่องทางในการเรียนรู้ ในการหาความรู้สิ่งต่างๆ ในเรื่องของงาน ในส่วนที่ตัวเองทำเนี่ยมากขึ้นด้วย หรือบางคนนะคะ ก็เรียกว่าทำงานนี่หลากหลายหน้าที่ทำงานหลากหลายอย่างนะคะ เรียกว่าไม่ว่าจะเป็นงานในงานนอกนะ หรือว่าบางคนนี่เรียกว่าดูแลงานหลากหลายสาขาด้วยนะคะ ก็เรียกว่าวันนี้งานยุ่งนะคะ แต่คนวันอาทิตย์ด้วยอิทธิพลของ The Empress ก็ยังเรียกว่ายังชิลๆสบายๆนะคะ บางคนนี่อาจจะเรียกว่าเหนื่อยทางด้านความคิดนิดนึงเนาะ เพราะอาจจะต้องใช้ในเรื่องของความคิด บางคนอาจจะใช้กำลังในเรื่องของการทำงาน ตำแหน่งลูกน้องบริวารเป็นตำแหน่งที่ดีเข้ามาสนับสนุนเข้ามาเกื้อหนุน ยิ่งถ้ามีหุ้นส่วนนะคะ ก็เรียกว่าช่วยเหลือกันเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าได้หุ้นส่วนที่ดีที่เก่งนะคะ หัวหน้างานผู้บังคับบัญชาให้ความเมตตาเอ็นดูการค้าการขาย มียอดออเดอร์มาเรื่อยๆเข้ามาตลอดนะคะ เรียกว่าลูกค้าแน่นลูกค้าเยอะวันนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ ก็เรียกว่าวันนี้ค่อนข้างจะยังตามหน้าไพ่บ่งบอกว่าการเงินยังหมุนได้ยังจัดการบริหารได้เป็นอย่างดีนะ ยังมีช่องทางหรือว่าคนวันอาทิตย์อาจจะกำลังมองหาช่องทางในการหาเงินที่มันมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะ เรียกว่าขยันนะคะ หนักเอาเบาสู้นะคะ เพราะฉะนั้นการเงินก็ค่อนข้างจะคล่องมือเลยทีเดียวในวันนี้นะคะ หรือถ้าโชคลาภเนี่ยถามว่ามีเข้ามาไหมก็มีเข้ามานะพอได้ค่าขนมแต่หลักๆคนวันอาทิตย์มักจะมีโชคจากงานมักจะมีโชคจากคนอุปถัมภ์มักจะมีโชคจากลูกค้ามากกว่านะคะความรักนะคะโดยภาพรวมถือว่าเป็นรักที่ดีนะคะมีความเข้าอกเข้าใจกันหรือถ้าเป็นคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าถึงคุณจะโสดคุณก็ไม่ได้เหงานะเพราะว่ามีอะไรหลายๆอย่างเข้ามาให้คุณได้ทำนะคะมันก็เลยทำให้คุณไม่ได้ไปมุ่งมั่นในเรื่องของการที่แบบจะวิ่งตามหาความรักเนาะแต่มีเข้ามาคุณก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองนะคะคุณก็คุยได้กับทุกคนนั่นเองค่ะแต่ถ้าใครที่คุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนสถานะนะคะนะความสัมพันธ์จะชัดเจนขึ้นด้วยสุขภาพโดยภาพรวมถือว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอาทิตย์กันบ้างค่ะ อย่ากังวลไปเลยกระแสการเงินกำลังหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตเธอแล้วค่ะเลขหน้าไพ่มีเลข3มีเลข1และเลข8ค่ะ มาดูคนวันจันทร์กันบ้างค่ะคนวันจันทร์อิทธิพลของเมจิกเชียนนะคะเก่งฉลาดนะคะเรียกว่าสติปัญญาดีนะคะมีความรู้นะคะรู้รอบด้านเลยทีเดียวเนาะและอิทธิพลของเมจิกเชียนเนี่ยเรียกว่างานที่เกี่ยวข้องกับการพูดนะคะงานสื่อสารการเจรจานะคะเรียกว่ามีความโดดเด่นมากเลยนะคะเมจิกเชียนนี่เป็นคนที่ชอบเรียนรู้นะชอบหาความรู้นะคะชอบทำนู่นนี่นั่นอยู่ตลอดเวลา Justice นะคะวันนี้ก็เรียกว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับงานที่เกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะหรือตัวคุณอาจจะเข้าไปไกล่เกลี่ยเคลียร์ปัญหาให้กับบุคคลอื่นก็ได้ด้วยนะและ Justice เนี่ยบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการเตรียมตัวในเรื่องของการเรียนการสอบการแข่งขันนะคะหรืออาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับข้าราชการได้นะศาลตุลาการได้นะคะ Justice เนี่ยเป็นคนที่เที่ยงตรงเที่ยงธรรมตรงไปตรงมานะคะไม่ชอบเอารัดเอาเปรียบใครแล้วก็ไม่ชอบที่จะให้ใครเอารัดเอาเปรียบตัวเองด้วยเช่นกันนะคะแต่ก้าวดาบเนาะเข้ามานะคะก็อาจจะมีเรื่องราวให้ต้องเครียดให้ต้องคิดหนักให้ต้องอึดอัดใจอยู่บ้างในเรื่องของงานนะคะแต่ถ้าคุณยึดหลักในเรื่องของคำว่าความถูกต้องแล้วอันนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะเดี๋ยวทุกๆอย่างมันจะมีความชัดเจนเกิดขึ้นนะคะดูให้ดีในเรื่องของงานโดยเฉพาะเอกสารถ้าจะต้องไปลงนามไปเซ็นสัญญานะคะ ให้กับใครก็อ่านทบทวนให้ดีหรืออะไรที่เราไม่เข้าใจนะคะอาจจะต้องมองหาคนที่เขามีความรู้หรือมองหาคนรอบข้างด้วยนะคะอย่าหยุดต่อการเรียนรู้นะคะคนวันจันทร์นะคะหยุดไม่ได้เนาะในเรื่องของการเรียนรู้นะคะพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาความสำเร็จอยู่ไม่ไกลนะคะขอให้คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองเท่านั้นเองบางคนนะวันนี้เรียกว่าทำงานกันแบบหมกมุ่นอยู่กับงานนะคะหมกมุ่นอยู่กับตำรับตำราจนอาจจะแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนพักผ่อนกันไม่เพียงพอเลยทีเดียวส่วนในเรื่องของการเงินนะคะดูเหมือนการเงินเมจิกเชียนเนาะก็เรียกว่ามีรายได้มีการเงินที่ดีเข้ามา คุณค่อนข้างจะวางแผนในเรื่องของการเงินเนี่ยค่อนข้างจะรัดกุมมากขึ้นนะ เพราะที่ผ่านมานะคะ ดูเหมือนจะมีในเรื่องของคำว่าเงินทองเนี่ยมันรั่วไหลออกไปเยอะนะคะ มันมีค่าใช้จ่ายที่มันนอกเหนือนะคะ บัญชีรายรับรายจ่ายเข้ามา แต่วันนี้ดูเหมือนคนวันจันทร์ค่อนข้างจะรัดกุมในเรื่องของการเงินนะถามว่าโชคลาภมีไหมโชคลาภมีนะคะ ตัวเลขจากเอกสารจะให้โชคค่ะส่วนในเรื่องของความรักนะคะ วันนี้รักไม่ได้โดดเด่นนะคะ เรียกว่าอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันต่างคนต่างก็มีงานต่างคนต่างก็มีหน้าที่ของกันและกันมากกว่า หรือบางคู่เนี่ยอยู่ด้วยกันมานานแล้วรักมันก็อาจจะไม่ได้หวือหวานะ ถ้าเป็นคนโสดนะคะ คุณมีเสน่ห์ค่ะนะคะ แต่วันนี้คุณค่อนข้างจะแบบ คุณไม่ได้แบบ เรียกว่าไม่ได้ไปหมกมุ่นในเรื่องของความรักนะคุณไปมองในเรื่องของคำว่าอนาคต หรือว่าความมั่นคงให้กับตัวเองมากกว่า มันก็เลยทำให้รักวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนมีคู่ก็ไม่ได้เด่นเท่าที่ควร สุขภาพนะคะ สุขภาพจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับศีรษะนะคะ ความดันไมเกรนนะคะ หรือว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับสายตา เพราะว่าบางคนเนี่ยนะคะ นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอก็อาจจะเกิดอาการป่วยไม่สบายนะคะอาจจะล้มหมอนนอนเสื่อได้ หรือคนในบ้านคนในครอบครัวอาจจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันจันทร์บ้างค่ะ การให้อภัยจะทำให้เธอพบความสุขภายในตัวเองค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลข1มีเลข1และเลข9ค่ะ มาดูคนวันอังคารกันบ้างค่ะคนวันอังคารนะคะ อัศวินเหรียญนะคะ นักลงทุนนักเสี่ยงโชคนะคะ สี่ไม้เท้านะคะ ลงทุนไปกับความรู้นะคะ หรืออาจจะลงทุนกับธุรกิจนะคะ ภายในครอบครัวนั่นเองค่ะ สี่ไม้เท้าเข้ามาบ่งบอกในเรื่องของข่าวดีนะคะ เรื่องราวข่าวดีสิ่งที่น่ายินดีงานรื่นเริงงานสังสรรค์นะคะ หรืออาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของงาน บางคนมีดวงของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรืองานโปรเจกต์ที่เรารออยู่เนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับการอนุมัตินั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ยังคงให้ความเมตตาเอ็นดูนะคะ ยังคงให้การผลักดันแล้วก็ให้การสนับสนุนด้วยในวันนี้ หรือบางสิ่งบางอย่างเนี่ยคนวันอังคารคุณอาจจะต้องเข้าไปขอความช่วยเหลือนะคะ ขอคำปรึกษาคำชี้แนะคำแนะนำจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยเช่นกันนะคะ วันนี้ใครที่จะลงทุนทำธุรกิจกิจการใดก็ต้องศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดีก่อนก็แล้วกันนะคะ หรือบางคนอาจจะเรียกว่าอาจจะเหนื่อยกับการทำงานประจำเนาะก็เลยอยากจะกลับไปทำธุรกิจนะคะ เล็กๆภายในครอบครัวอาจจะมีในเรื่องของความคิดนะคะ หรือว่าการวางแผนนะคะ สิ่งต่างๆเอาไว้แต่อาจจะยังไม่ได้มีการลงมือทำที่ชัดเจนนะคะ เรียกว่าอาจจะอยู่ในช่วงของการรอเวลานะ แต่ตอนนี้ถ้าถามว่างานมั่นคงไหมก็เรียกว่าการงานมั่นคงเลยทีเดียวนะคะ การค้าการขายนะคะ เรียกว่ามีออเดอร์เข้ามาอยู่เรื่อยๆเข้ามาอยู่ตลอดนะคะ เรียกว่าคุณได้รับการยอมรับจากลูกค้าเนาะจากคนรอบข้างนะคะ ก็เลยทำให้เรียกว่า ฐานลูกค้าค่อนข้างจะมั่นคงนะคะส่วนการเงินนะคะก็เรียกว่ามีโชคเข้ามามีการเงินที่ดีเกิดขึ้นหรือใครที่การเงินตึงมือก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ไม่ว่าจะเป็นจากคนรักจากคนในครอบครัวหรือจากกัลยาณมิตรที่ดีนั่นเองนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคตัวเลขจากทะเบียนรถจะให้โชคนะคะความรักวันนี้เรียกว่าเป็นรักที่ดีนะสี่ไม้เท้านะคะก็เรียกว่า มีความเข้าอกเข้าใจกันหรือคู่ไหนที่มีปัญหากันพ่อแง่แม่งอนนะคะ ก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้กลับมาคืนดีกันให้อภัยกันด้วยหรือถ้าเป็นคนโสดดูเหมือนจะมีคนคุยเข้ามานะคะเรียกว่าคุณก็ค่อนข้างจะพึงพอใจกับคนที่เข้ามาคุยกับคุณในวันนี้เหมือนกันส่วนจะสานความสัมพันธ์ต่อไปได้หรือเปล่านั้นอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะสุขภาพโดยภาพรวมถือว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอังคารค่ะ จำไว้นะเธอมีเจตจำนงอิสระในการเลือกจัดการชะตาชีวิตให้กับตัวเองเสมอค่ะเลขหน้าไพ่มีเลข6มีเลข4และเลข6นะคะ มาดูคนวันพุธกันบ้างค่ะคนวันพุธ9ถ้วยนะคะอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์เลยทีเดียวนะ9ถ้วยเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของความสุขนะคะนะความสุขความมั่นคงนะคะความมั่งคั่งอาหารของกินสิ่งต่างๆการงานมีความโดดเด่นนะคะเรียกว่า มีการเรียนรู้นะคะสิ่งใหม่ๆเข้ามาหรือวันนี้คนวันพุธคุณค่อนข้างจะมุ่งไปในเรื่องของงานหรือว่ามุ่งไปในสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยค่อนข้างจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะและเด็กถือไม้เท้าบริวารลูกหลานจะนำพาเรื่องราวข่าวดีมาให้ด้วยนะคะจะได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือจากคนอายุน้อยกว่าก็ได้ด้วยนะถ้ามีในเรื่องของการเดินทางก็เรียกว่าช่วงนี้เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะเด็กถือไม้เท้าเนี่ยส่วนใหญ่จะเดินทางไม่ไกลเท่าไหร่นะบางคนก็เดินทางจากบ้านไปทำงานนะคะหรือว่าขอบขอบประเทศไทยภายในประเทศไทยนะคะขอบขอบประเทศไทยก็อาจจะอยู่ละแวกลาวมาเลเซียอินโดนีเซียนะคะพม่ากัมพูชานั่นเองนะคะช่วงนี้คนวันพุธจะทำอะไรดูเหมือนจะรอบคอบมากขึ้นนะคิดทบทวนสิ่งต่างๆนะคะ มากขึ้นกว่าเดิมนะคะเรียกว่ามีความใจเย็นมากขึ้นกว่าเดิมนะแล้วก็รู้จักที่จะรอมากขึ้นด้วยนะคะการงานวันนี้เรียกว่าราบรื่นไหลลื่นนะคุณก็ยังแฮปปี้คุณยังมีความสุขกับงานกับสิ่งที่คุณทำกับสิ่งที่คุณได้รับมอบหมายมาหรือบางคนเนี่ยอาจจะกำลังรองานนะคะก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีด้วยนะใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงก็ใจเย็นๆนะคะช่วงนี้ทำงานทำในส่วนที่เรารับผิดชอบทำในหน้าที่ของตัวเองเนี่ยให้ออกมาดีที่สุดก็แล้วกันนะคะและที่สำคัญก็ มีความสุขกับการทำงานของเราด้วยนะส่วนการเงินนะคะไม่ต้องถามถึงเลยนะไพ่ถ้วยเนี่ยอุดมสมบูรณ์นะคะเรียกว่ายังมีกินมีใช้นะคะนะถ้าลำพังตัวคนวันพุธเองนะก็เรียกว่าไม่ได้ติดขัดไม่ได้ถึงกับว่าตึงนะคะแต่อาจจะมีความกังวลอยู่บ้างนั่นเองนะคะใครที่คาดหวังในเรื่องของโชคลาภมีโชคเข้ามานะคะผู้หญิงจะให้โชคนะคะส่วนความรักโดยภาพรวมถือว่าเป็นรักที่ดีนะมีความเข้าอกเข้าใจกันถึงแม้ว่าบางคู่อาจจะอยู่ห่างไกลกันหรืออาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะแต่ก็เรียกว่ายังดูแลนะคะยังแสดงความห่วงใยกันได้ดีหรือถ้าเป็นคนโสดนะวันนี้หมอฟ้ามองว่าคุณโสดแบบคุณมีความสุขนะมีความสุขกับความโสดของคุณมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำนะคะคุณค่อนข้างจะแฮปปี้นะคุณคุยได้กับทุกคนแต่แค่อาจจะยังไม่ได้เปิดใจชัดเจนกับใครหลายๆคนนะคะสุขภาพโดยภาพรวมถือว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่จะมีอาการที่ดีขึ้นค่ะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพุธค่ะ อย่าลดมาตรฐานของตัวเองลงมันดีอยู่แล้วที่เธอจะมีมาตรฐานในตัวเองค่ะเลขหน้าไพ่มีเลข9มีเลข1และเลข1นะคะ มาดูคนวันพฤหัสกันบ้างค่ะคนวันพฤหัส6ไม้เท้านะคะการงานความโดดเด่นการได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างจากคนหมู่มากนะคะวันนี้ก็อาจจะมีปัญหาจุกจิกเข้ามาอยู่บ้างนะคะในเรื่องของงานในเรื่องของคนนะคะเรียกว่าห้าไม้เท้าเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของความคิดเห็นที่แตกต่างกันความไม่เข้าใจกันนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของการแข่งขันนะคะในเรื่องของงานนะคะสิ่งที่เราทำอยู่ให้คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองมีความศรัทธาในตัวเองนะคะกล้าคิดกล้าตัดสินใจคุณมีความเป็นผู้นำสูงนะคะแต่ในความเป็นผู้นำบางครั้งก็ต้องรับฟังเรื่องราวนะคะจากคนรอบข้างด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นคำติติงคำชมเชยหรือคำแนะนำใดๆเพื่อที่จะนำมาพัฒนาตัวเองนั่นเองนะคะเรียกว่าถึงจะมีปัญหาจุกจิกเข้ามาแต่คุณแก้ไขได้คุณจัดการมันได้นะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะมองการไกลด้วยนะคะเรียกว่าอิทธิพลของสามไม้เท้าเนี่ยเนาะอาจจะกำลังมองหรือว่าคิดวางแผนนะคะในเรื่องของการขยับขยายงานนะคะขยับขยายธุรกิจกิจการหรือบางคนเนี่ยนะคะอาจจะกำลังรอคอยในเรื่องของการเดินทางไกลก็ได้ด้วยเช่นกันสามไม้เท้านี่หมอฟ้ามองว่าคนวันพฤหัสคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะเขาเรียกว่านักเดินทางนะตามล่าหาความฝันหาสิ่งที่ตัวเองต้องการหรือหาสิ่งที่ตัวเองคาดหวังนั่นเองนะคะแต่วันนี้การงานของคุณนะคะก็เรียกว่ายังมีความมั่นคงอยู่ใครที่กำลังรองานมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีใจเย็นๆนิดนึงก็แล้วกันนะหรือบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการรอคอยในเรื่องของการเรียนการสอบการแข่งขันนั่นเองนะคะส่วนการค้าขายช่วงนี้ก็เรียกว่าอาจจะต้อง มันมีในเรื่องของการแข่งขันที่สูงนะเพราะฉะนั้นเราต้องหาอะไรที่มันมีความแตกต่างนะคะจากคนอื่นนิดนึงนะคะเพื่อที่ว่าจะได้ดึงดูดความสนใจนะคะให้กับลูกค้านั่นเองนะคะส่วนการเงินนะคะการเงินเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณยังไม่ได้มันยังไม่ได้ตึงเลยทีเดียวนะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะก็เรียกว่ายังมีรายได้ยังมีการเงินและการเงินหลักๆของคนวันพฤหัสนี่จะมาจากงานทั้งนั้นเลยนะคะอิทธิพลของไม้เท้าเนี่ยมาจากงานยิ่งขยันมากยิ่งมีรายได้มากยิ่งมีการเงินมากนะคะหรือวันนี้อาจจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณซึ่งคุณอาจจะยากต่อการปฏิเสธกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนั่นเองนะคะบางคนนี่ถ้าการเงินตึงหมอฟ้ามองว่าคุณอาจจะกำลังคิดมองหางานเสริมงานจ็อบเข้ามานะคะก็เรียกว่ามีโอกาสด้วยค่ะส่วนความรักนะคะวันนี้เขาเรียกว่าพ่อแง่แม่งอนลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะหนักนิดเบาหน่อยก็ต้องอภัยให้กันก็แล้วกันหรือถ้าเป็นคนโสดนะคะคนโสดนี่เรียกว่าคนที่คุณแอบชอบแอบมองเนี่ยนะคะคุณอาจจะต้องเรียกว่าเดินหน้าลุยนะคะเข้าไปจีบเข้าไปพูดกับเขานะเพราะว่าคนที่คุณชอบเนี่ยดูเหมือนจะมีคู่แข่งเยอะด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องแสดงตัวตนหรือว่าทำให้ตัวเองเนี่ยมีความโดดเด่นนะคะทำให้ตัวเองเนี่ยเรียกว่ามีจุดนะคะที่น่าสนใจนะคะเพื่อที่เขาจะได้หันมามองคุณนั่นเองนะคะแต่ถ้าแบบอยู่ในที่ทำงานหรือว่าอยู่เก็บตัวอยู่ไม่ออกไปเจอผู้คนอันนี้อาจจะไม่ได้เจอรักดีๆนะเรียกว่าต้องเดินทางออกหาความรักนะคะสุขภาพวันนี้อาจจะมีบ้างปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวค่ะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพฤหัสค่ะ ฝึกนะคะฝึกทุกวันแล้วเธอจะชำนาญไปเองค่ะอะไรที่เราไม่ได้มีความเก่งหรือว่าไม่ได้มีความชำนาญถ้ามันฝึกฝนนะคะแน่นอนค่ะวันหนึ่งเราจะชำนาญกับสิ่งนั้นค่ะเลขหน้าไพ่มีเลข6มีเลข5และเลข3ค่ะ สำหรับคนที่ชอบนะคะ มาดูคนวันศุกร์กันบ้างค่ะคนวันศุกร์สองไม้เท้านะคะเฝ้ารอเฝ้าคอยนะคะการคิดนะคะการวางแผนนะคะในช่วงนี้นะคะสองไม้เท้าเนี่ยยังเป็นไพ่ของคำว่าการยืนอยู่ที่เดิมนะอาจจะคิดในเรื่องของอนาคตคิดในเรื่องของงานนะคะหรือว่าคิดในเรื่องของการตลาดสิ่งต่างๆในช่วงนี้เนาะก็เรียกว่าถ้าคิดแล้วลงมือทำความสำเร็จจะเกิดขึ้นนะคะหรือเด็กถือเหรียญเนี่ยนะคะโอกาสนะคะสิ่งดีๆนะคะการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆก็อาจจะกำลังมีเข้ามาด้วยเช่นกันเนาะแต่ถ้าใครที่มีงานประจำทำอยู่ราชินีเหรียญเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของงานที่มั่นคงนะใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนเลยทีเดียวนะคะเรียกว่า ถ้าในเรื่องของการค้าขายนี่ก็ค่อนข้างจะดูเงียบๆนะคุณอาจจะต้องไปเรียนรู้ในเรื่องของการตลาดงานออนไลน์การสร้างตัวตนในหลายๆแพลตฟอร์มด้วยนะคะใครที่รองานมีแนวโน้มที่จะได้รับข่าวดีนะคะแต่ก็สมัครไว้หลายๆที่นะอย่าสมัครที่เดียวนะคะหรืองานในช่วงนี้นะคะเรียกว่าอาจจะต้อง มองหาคู่หูมองหา buddy มองหาที่ปรึกษาเข้ามานะคะช่วยในเรื่องของงานนั่นเองค่ะแต่งานเป็นไพ่สวยๆแบบนี้หมอฟ้ามองว่าการงานยังเด่นอยู่ยังมีความโดดเด่นอยู่นะคะแต่บางคนอาจจะรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนอยากจะย้ายแต่ก็อาจจะยังไม่ได้มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะก็ใจเย็นๆก็แล้วกันส่วนการเงินนะคะมีทั้งเด็กถือเหรียญและราชินีเหรียญเลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นการเงินในวันนี้ใครที่รอเงินมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินใครที่รอโชคจะมีโชคเข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นโชคจากเด็กนะคะ จากกุมารจากบริวารนะคะเรียกว่าจะนำโชคมาให้หรืออาจจะเป็นโชคจากคนรักก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ก็เรียกว่าการเงินถือว่า ยังมีอยู่นะเพราะว่ามันมีอิทธิพลของเห็นไหมยังมีสิ่งดีๆอยู่ในมือบางคนมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งเนี่ยอาจจะกำลังคิดอยากจะวางแผนอยากจะลงทุนนะคะก็ต้องศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดีด้วยนะบางคนเงินอยู่ก้อนหนึ่งจะลงทุนทำอะไรดีเพื่อที่จะไปต่อยอดเงินนะคะเพื่อที่จะมีรายได้เพิ่มเติมเข้ามาส่วนความรักนะคะวันนี้หมอฟ้ามองว่ารักไม่ได้แย่นะแต่มันอาจจะดูเหงาไปบ้างเพราะอะไรเพราะต่างคนต่างก็มีหน้าที่นะคะมีงานของกันและกันหรือบางคู่อาจจะอยู่ห่างไกลกันเท่านั้นเองส่วนคนโสดนะคะวันนี้ไพ่ขึ้นว่าโสดนะโสดสนิทเลยทีเดียวนะคะเรียกว่าคุณค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับอนาคตหรือว่า งานความมั่นคงมากกว่านั่นเองสุขภาพโดยภาพรวมถือว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะใครที่เจ็บป่วยไม่สบายจะมีอาการที่ดีขึ้นค่ะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันศุกร์ค่ะ เร็วๆนี้จะมีใครบางคนมาทำให้หัวใจของเธอหวั่นไหวอีกครั้งค่ะเลขหน้าไพ่มีเลข2มีเลข1และเลข1ค่ะ ต่อไปมาดูคนวันเสาร์ค่ะ คนวันเสาร์นะคะ4ถ้วยนะคะช่วงนี้คนวันเสาร์นะดูเหมือนจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับสุขภาพท้องลำไส้ด้วยนะคะบางคนกินทานอาหารไม่ย่อยจุกเสียดแน่นแล้วอิทธิพลของ4ถ้วยนี้คนวันเสาร์ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะเรียกว่าค่อนข้างจะดูหงุดหงิดนะคะใครมาพูดจาอะไรดูเหมือนไม่ค่อยจะเข้าหูเลยทีเดียวเนาะต้องควบคุมในเรื่องของอารมณ์ตัวเองให้ดีด้วยนะคะอย่ามัวแต่นั่งเพ้อนั่งคิดนั่งฝันนะคะเรียกว่าต้องลงมือทำนะไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะถ้าคุณมีความตั้งใจเนี่ยความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นแต่ถ้าคุณมัวแต่คิดมัวแต่ฝันมัวแต่วาดหวังนะคะมันก็เหมือนกับเราวาดความฝันบนอากาศนะคะมันก็อาจจะยังไม่ได้มีอะไรเข้ามาดูเหมือนคนวันเสาร์จะขาดความมั่นใจในตัวเองนะวันนี้นะคะเรียกว่ารู้สึกว่าไม่มีความมั่นใจในตัวเองเนาะอาจจะรู้สึกว่า ตัวเองไม่มีความโดดเด่นหรือเปล่านะคะ ทุกๆอย่างคือการเรียนรู้ทุกๆอย่างคือการมองหาประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตัวเองอย่าย่ำอยู่ที่เดิมนะคะ อย่าคิดอะไรในรูปแบบเดิมๆนะคะ ต้องฝึกที่จะคิดอะไรที่มันมีรูปแบบที่แตกต่างนะคะ ออกมาบ้างนะคะ หรือทำอะไรที่มันค่อนข้างจะแตกต่างออกมาบ้าง แล้วไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณคิดแล้วคุณทำนะ คุณตั้งใจนะคะ คุณมีระเบียบวินัยให้กับตัวเองนะ ความสำเร็จมันจะเกิดขึ้น ความสำเร็จมันอยู่ไม่ไกลนะคะ อย่ามัวคิดแล้วก็เฮ้อท้อแท้นะคะ เพราะว่าอิทธิพลของ4ถ้วยมันทำอะไรไม่ค่อยจะได้นาน ขี้เบื่อนะคะ ขี้เบื่อขี้รำคาญนะคะ อยากทำนู่นนี่นั่นเนาะ แต่ก็อาจจะยังไม่ได้มีเป้าหมายที่ชัดเจนน่ะนะคะ เพราะว่าบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่ได้มีความรู้ ฉันไม่ได้มีความสามารถ คุณอย่าลืมนะคะ ไม่มีใครที่มีความรู้มีความสามารถมาตั้งแต่เกิดทุกๆคนต้องมองหาโอกาสให้กับตัวเองอะแล้วก็ต้องรู้จักที่จะไขว่คว้าหาโอกาสให้กับตัวเองด้วยนะคะ ถ้าเรามัวแต่นั่งรอโอกาสวิ่งมาหาเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะ เราต้องวิ่งหาคำว่าโอกาสด้วยนะคะ ส่วนการเงินคนวันเสาร์นะคะ ช่วงนี้เงินตึงนะ ชักหน้าไม่ค่อยจะถึงหลังเลยทีเดียวนะคะ อันนั้นก็อยากมีอันนี้ก็อยากได้นะคะ แต่เรียกว่ารายรับที่เข้ามานี่ไม่เพียงพอกับรายจ่ายกันเลยทีเดียว วางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีนะ เดี๋ยวมันจะลำบากในวันข้างหน้านะคะ ส่วนโชคลาภเนี่ยอยากจะบอกว่ามันมักจะเฉียดไปเฉียดมานะคะ ไม่ค่อยจะมีโชคนะ แล้วคนวันเสาร์พอจะซื้อทีก็เลขเยอะเหลือเกินนะคะ ความรักนะคะ ช่วงนี้เขาเรียกว่าพ่อแงแม่งอน พูดอะไรมันดูกระทบกระทั่งกันไม่เข้าหูกันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนคนโสดไอ้ที่เข้ามาก็ยังไม่ชอบนะ ไอ้ที่ชอบก็ยังไม่มานะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยคุยหลายคนแต่ก็ยังไม่ได้ถูกใจใครเลยสักคนหนึ่งนะคะ แล้วคนวันเสาร์ถ้าเป็นคนที่มีคู่นะ ต้องระวังนิดนึงนะคะ มักจะเอาคู่หรือว่าคนรักของตัวเองเนี่ยไปเปรียบเทียบกับคนนั้นคนนี้ไม่ได้นะคะ ทุกคนมีดีเหมือนกัน มีดีกันคนละแบบคนละอย่างเนาะ สุขภาพนะคะ สี่ถ้วยเหมือนที่บอกนะคะ และอิทธิพลของ8ดาบยิ่งมาย้ำนะ มักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับท้องลำไส้ หรือบางคนเนี่ยเจ็บปวดปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัว อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับสายตาเกิดจากความเครียดก็ได้ บางคนเครียดลงกระเพาะนะคะบางคนนี่เครียดแล้วกินอะไรไม่ได้เลยนะคะ บางคนนี่ยิ่งกินยิ่งทานนะคะ ก็อาจจะแบบท้องอืดท้องเฟ้อท้องเร่วท้องร่วงจุกเสียดแน่น หรือคุณผู้หญิงมักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับการปวดท้องปวดประจำเดือนนั่นเองค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันเสาร์บ้างค่ะ เธออย่ากังวลไปเลยทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นนะคะ เรียกว่าต้องเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนความคิดนะเปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยนที่คนอื่นนะคะ เปลี่ยนที่ตัวเรานะคะ ถ้าตัวเรามีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะดีเอง มาดูแนวทางนะคะ ในการเสี่ยงโชคมีเลข 4 มีเลข 7 และเลข 8 สำหรับคนที่ชอบนะคะ ก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง 7 วันฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ